สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องจอยนะครับบริษัท โปร เอ็น เซิร์ฟ วันนี้จะให้น้องจอยพาเราไปชมโครงการนะครับอ่ะเบื้องต้นอยากให้น้องจอยแนะนำหน่อยว่านี่คือการอะไรครับ
เป็นโครงการก่อสร้างนะคะ ศูนย์บริการรถยนต์นะคะของ
อ่า
Car Serve นะคะ by พี เอ็น เค ค่ะ Material วัสดุในโครงการนี้นะคะ ที่เราเลือกใช้เราเลือกใช้วัสดุที่ได้มาตรฐานทุกตัวนะคะ เน้นมอกนะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างนะคะ บางรายการที่ใช้ในโครงการนี้ค่ะ
อ่าก็คือเป็นซัพพลายเออร์หลักทางน้องจอยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ของดีมีคุณภาพ
ค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในไซต์งานแล้วครับผมอยากให้น้องจอยอธิบายให้ฟังนะครับตอนนี้ว่าไซต์งานนะครับเป็นยังไงอะไรยังไงครับผม
ตอนนี้นะคะจริงๆเราอยู่ในช่วงขั้นตอนปลายๆงานแล้วนะคะเอ่ออีกประมาณเดือนกว่าๆเราก็จะส่งมอบงานนะคะ
ครับ อ่า
ภาพรวมของโครงการเนี่ยนะคะ พื้นที่ที่เราเห็นนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่จะรับรถนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นตอกเข็มปูพรมนะคะ รับน้ำหนัก สอง ตันต่อตารางเมตรนะคะ
อ่า
ส่วนโครงสร้างของอาคารนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตผสมกับโครงสร้างเหล็กนะคะ อย่างส่วนนี้นะคะที่เรามองไปชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีต
อืม ครับ
ชั้นบนก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กค่ะ
อ่าเรามีทีมงานระดับมืออาชีพทำทำพวกงานโครงเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับอยากให้น้องจอยเล่ารายละเอียดของตัวอาคารการใช้งานคร่าวๆหน่อยครับตรงนี้ว่ามันเป็นอะไรใช้ทำอะไรครับตรงนี้
ค่ะ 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 ได้ค่ะส่วนนี้เองนะคะก็คือเมื่อเปิดใช้งานแล้วก็จะเป็นส่วนที่รับรถนะคะ
ครับ
สมมุติว่าเราขับรถมาพี่หมูขับรถมาปุ๊บก็จะเป็นส่วนที่รับรถลูกค้าเลยนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ใครจะมาใช้บริการก็จอดรอตรงส่วนบริเวณนี้
คล้ายๆเป็นส่วน service หรือเปล่า
ส่วน service ใช่แล้วค่ะ
อ่าเป็น
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเป็นส่วนที่รับเข้ามาปุ๊บแล้วก็ช่างเริ่ม
ค่ะ อ่า ค่ะ
ซ่อมเริ่มดูแลรถของคืออยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ที่จะเป็นห้องต่างๆนะคะ ส่วนนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีส่วนเป็นห้องช่างหมายความว่าจะต้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ
อ่า
ที่ช่างจะต้องใช้ในการที่จะ
อ๋อ
service รถให้กับลูกค้า บางห้องนะคะ อย่างฝั่งนี้เองก็จะเป็นในส่วนของอะไหล่ เก็บอะไหล่ชิ้นส่วน อย่างเช่น มีตัวกรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะกรองหม้อน้ำกรองแอร์ต่างๆ
ครับ
อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนนี้เองนะคะก็จะเป็นส่วนของพนักงานภายในนะคะ ที่จะใช้งานนะคะ ในส่วนของนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำห้องบริเวณนี้เองนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เก็บพวกสินค้านะคะ ที่เขาจะเปลี่ยนให้ลูกค้าอย่างเช่นพวกโช้คอัพเอยอะไรเอยพวกนี้นะคะ ก็จะเก็บในบริเวณนี้นะคะ ลูกค้าต้องการให้อากาศเนี่ยมันถ่ายเทได้นะคะ ก็เลยทางเราเองก็เลยแนะนำเป็นพื้นนะคะ ที่เป็นตะแกรงเหล็กฉีกนะคะ ที่สามารถรับน้ำหนักได้นะคะ ชั้นนี้เนี่ยรับน้ำหนักได้ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรสบายๆตอนนี้นะคะเรามายืนในส่วนรับรองลูกค้านะคะ
อ่าฮะ
ส่วนในรับรองลูกค้าเองเนี่ยเราก็จะมีการตกแต่งภายในนะคะ ก็การออกแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพนักงานนะคะที่เขารับลูกค้านะคะโอเปอเรเตอร์ต่างๆ
อืม
ก็จะนั่งอยู่บริเวณนี้นะคะ
อ๋อส่วนต้นรับส่วนโอเปอเรเตอร์
ใช่ค่ะส่วนต้อนรับใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อ๋อนี่เลยค่ะ
อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ
อ๋อ
ส่วนนี้เองเนี่ยจะเป็นระแนงนะคะ เป็นงานระแนง พอเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์รับลูกค้านะคะ
อ่าฮะ
ที่จะมีพนักงานนะคะอยู่นะคะ
ดีไซน์หรูมากดีมากเลยเป็นระแนงเหล็กกล่องด้วยนะครับแข็งแรงเลย
เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะหลังจากที่ได้เปิดศูนย์บริการแล้วเดี๋ยวอาจจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งดีไหมคะพี่หมู
อ่าครับ อืม ดีครับดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึง
ครับครับ
ค่ะ